สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อในช่วงที่ 3 นะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นี้เราทราบว่าการตัดสินใจใช้สินค้าของกิฟฟารีนเพียงคาดหวังของแถมนั่นก็คือประกันอุบัติภัย
ค่ะ
กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการอยากจะมีรายได้ขึ้นมา ซึ่งสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ในกลุ่มแรกๆก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่นวดหน้าขัดหน้าถูกไหมฮะตอนนั้นคาดหวังรายได้จากกิฟฟารีนสักประมาณเท่าไหร่
ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนั้นคาดหวังแค่ว่าอยากได้สักเดือนละ5,000เพื่อว่าจะเอาส่งเป็นงวดรถค่ะตอนนั้นค่ะ
อ๋อกะว่าเอาคอมมิชชั่นจากกิฟฟารีนเนี่ยเอาไว้ส่งค่าผ่อนรถ
ใช่ค่ะ งวดรถค่ะค่าผ่อนรถ
แล้วเป็นไงครับเป็นไปตามเป้าไหม
ตอนช่วงแรกๆก็คือว่ายังชวนคนไม่ได้ก็เอาตัว
ครับเพราะยังมือใหม่อยู่นะ
มือใหม่อยู่ค่ะพาตัวเองเข้าไปเรียนรู้ก่อนแม่ทีมบอกว่า เริ่มต้นที่ตัวเรานะถ้าตัวเราเข้าไปเรียนรู้ถ้าอยากมีอาวุธออกไปหาเงินก็ต้องเข้าพาตัวเองเข้าไปเรียนรู้แม่ทีมก็เลยพาเข้าไปที่ศูนย์แล้วก็ไปดูแผนการทำงานแผนของกิฟลินได้เงินมายังไงแล้วก็
ครับ
การสร้างการชวนคนชวนยังไงค่ะเริ่มต้นจากตัวเราก่อนแล้วก็พอเข้าไปเรียนรู้แล้วก็ มีโอกาสได้เรียนขัดหน้านวดหน้าด้วยตอนนั้นเริ่มต้นโดยกลุ่มผู้หญิงโดยคือ
ครับ ครับ
ชวนเพื่อนได้หนึ่งคนพอ เรียนขัดหน้านวดหน้าได้แล้ว แล้วเพื่อน สมัครเราก็
ครับ
มีกำลังใจขึ้นมาว่าอุ้ยเราสามารถชวนคนได้แล้วนะหนึ่งคน
อืมครับ
ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่ว่าทำให้เราอยากจะขยายงานเป็นธุรกิจขึ้นมาค่ะ
อืม ครับซึ่งการเป็นนักธุรกิจเนี่ยแน่นอนว่าต้องมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายตอนนี้คุณบุตรก็เลยเริ่มมองผลิตภัณฑ์กลุ่มอื่นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ว่าถ้าเราจะเป็นคนนวดหน้าขัดหน้าอย่างเดียวสงสัยรายได้มันจำกัดแน่นอนเพราะว่ากิฟฟารีนมีโอกาสรับรายได้ไปจนถึงหลักแสนนะไปจนถึงหลักล้านด้วยถ้าขืนอยู่กับนวดหน้าขัดหน้าอย่างเดียวสงสัยไปไม่ถึงแน่นอนนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรามีวิธีการพัฒนาตัวเองยังไงจากคนคอยนวดหน้าขัดหน้ามาสู่นักธุรกิจมืออาชีพเราเปลี่ยนตัวเองยังไงบ้าง
ตอนนั้นเริ่มมีผลิตภัณฑ์ตัวที่สองเข้ามานะมาก็คือเครื่องกรองน้ำค่ะ
แปลว่ารู้จักผลิตภัณฑ์มากขึ้น
รู้จักผลิตภัณฑ์มากขึ้นก็คือเครื่องกรองน้ำ แม่ทีมเป็นคนสาธิตเมื่อวันอาทิตย์ชวนเข้าไปศูนย์แล้วก็ นัดไปประมาณ6คน
ครับ
ค่ะแล้วก็ไปสาธิตเครื่องกรองน้ำตัวเล็ก
อืม
เครื่องกรองน้ำตัว ไอ้เซฟพัทอ่ะ
ครับ
พอได้เห็นสาธิตแล้วน่าใช้แล้วก็ได้รู้วิธีการทำงานของเครื่องกรองน้ำ
ครับ
ก็เลย นึกขึ้นว่าขึ้นมาได้น่าจะเป็นตัวที่ว่าทำยอดให้เราทำตำแหน่งได้
ครับ
แล้วก็สามารถไปแนะนำเพื่อนๆได้ว่า PV เต็มก็เลยทำตำแหน่งได้เร็วประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็พอเอาเครื่องกรองน้ำไปใช้ พอสิ้นเดือนเงินเดือนออก
ครับ
อยากได้เครื่องกรองน้ำมากเมื่อได้เห็นสาธิตแล้วนะคะ
ครับ
ก็เลยซื้อไปใช้
อืม
ตั้งใจจะไปให้พ่อใช้ที่บ้านเพราะว่าพ่อเขาเป็นนิ่วเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าเขาไม่ได้กินน้ำสะอาดนะคะกินน้ำบ่อบาดาลแถวบ้าน
ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วพอ เอาก่อนที่จะกลับบ้านต้องเทศกาลครั้งหนึ่งนะคะมีช่วงเวลานั้นก็ห่างประมาณ2 เดือน
ครับ
ก็เลยเอาไปใช้เองก่อนเอาไปใช้เองโดยที่เอาน้ำประปาแล้วก็น้ำที่ซื้อกินทุกวันตามเป็นถังเอามากรอง
อืม ครับ
พอมาแกะดูแล้วมันมีแต่สนิมแล้วก็คือว่าไส้กรองของเราอ่ะมองเห็นได้ชัดว่ามันสกปรกที่ว่าน้ำที่เราไปกรองนะคะ
ครับ ครับ
ตอนนั้นก็เลยเอาเครื่องตัวนั้นใช้เองเลยค่ะแล้วก็ซื้อใหม่พอสิ้นเดือนตังออกก็ซื้อใหม่ไปให้พ่อใช้อีกตัวหนึ่ง
อา ครับ
ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนว่าทำให้ยอดธุรกิจเราเยอะขึ้น
ครับ
ก็เลยเอาสิ่งดีๆแล้วเนี่ยพวกนี้ไปเล่าให้เพื่อนฟัง
อืม
แล้วเพื่อนก็ซื้อเครื่องกรองน้ำตามและเมื่อได้เห็นสาธิตแล้วคือซื้อเครื่องกรองน้ำตามมันก็เลยเกิด
ครับ
เป็นกลุ่มธุรกิจขึ้นมา
ครับดูเหมือนว่าวิธีการเปลี่ยนตัวเองจากธุรกิจเนี่ยสินค้าจะเป็นตัวนำโดยตลอดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะสินค้าเป็นตัวนำ
พอเราเริ่มเข้าใจแล้วว่ารู้จักสินค้าเท่านี้เรามีรายได้เท่านี้ทีนี้กลายเป็นว่าทุกวันนี้เราก็รู้จักสินค้าเชี่ยวชาญประมาณกี่ชนิดละ
ตอนนี้ก็ประมาณสัก น่าจะ20ชนิดขึ้นนะคะจะเป็นอาหารเสริมสุขภาพตามเข้ามาด้วย
20แบบที่เป็นเชี่ยวชาญมากๆเลยทีเดียว
ค่ะ
ก็แล้วการพัฒนาตัวเองอะครับเมื่อกี้เราบอกจุดเปลี่ยนก็คือเราอยากจะมีรายได้มากขึ้นเราอยากจะทำธุรกิจเป็นอาชีพแต่ธุรกิจนี้ต้องเรียนรู้ด้วย
ใช่ค่ะเรียนรู้ด้วย
คุณบุตรมีการเรียนรู้ยังไงพัฒนาตัวเองยังไงให้เราแบบ เข้าใจถึงแก่นของธุรกิจเครือข่ายและก็จะได้มีแนวทางในการสร้างทีมเรียนรู้ยังไงบ้าง
เมื่อมีคอร์สเรียน ว่า วันอาทิตย์นี้จะมีคอร์สเรียนขัดหน้าเรียนแต่งหน้า
ครับ
ค่ะแล้วก็เรียนจะมีอบรมเครื่องกรองน้ำว่า อบรมจากพิธีกรจากของบริษัทแม่นะคะ
ครับ
ค่ะก็จะมีโอกาสพาคนใหม่เข้าค่ะชวนคนใหม่ลองชวนคนใหม่ที่ว่าเขายังไม่เคยสมัครกิฟฟารีนเข้าไปฟัง
ครับ
ค่ะคือว่าถ้าเขาเข้าไปฟังพิธีกรที่เขาเก่งๆพูดเขาก็เข้าใจได้ง่ายตอนนั้นใหม่ๆเราก็ยังพูดไม่เก่งใช่ไหมคะอาศัยในห้องประชุม
ครับ ครับ อืม
เป็นคนพูดแล้วก็เข้าใจง่ายขึ้นพอกลับออกมาเราก็มาพูดต่ออีกสักนิดนึง
ครับ
ค่ะแต่แม่ทีมก็คอยช่วย
อืม
ทำงานกันเป็นทีมค่ะถึงโตขึ้นมาได้ตอนนี้นะคะ
ครับ ครับ วิธีการสร้างทีมผมถามหน่อยเราเป็นผู้นำแล้วเป็น Paradise โอ้
ค่ะ
downline เดินตามหลังเรามาแล้วสิ่งที่เราได้ยินอยู่บ่อยๆเลยก็คือว่าเราเนี่ยต้องเป็นโค้ชหรือเป็นพี่เลี้ยงที่ดีให้กับ downline วิธีการสร้างทีม ใน network หรือในเครือข่ายของคุณบุตรดูแลคนในทีมยังไงสร้างทีมยังไงให้แข็งแรง
ตอนนี้มาถึงจุดนี้ได้นะคะก็สร้างทีมโดยการดูแลผู้บริโภคหนึ่งกลุ่มแรกก่อนจะบริการ
อืม
จะบริการคือว่าถ้าเขาอยากได้ของใช้
ครับ
โดยบริการเอาของไปซื้อของที่ศูนย์มาบริการให้คือกลุ่มผู้บริโภค
ครับ ครับ
ค่ะอีกกลุ่มนึงก็เป็นนักธุรกิจคือว่าอยากมีรายได้เหมือนเรา
อืม
ที่ติดตัวเราขึ้นมา
ผู้บริโภคเราบริการเป็นอย่างดีเลยทีนี้นักธุรกิจที่อยากมีรายได้ล่ะ
ค่ะบริการอยู่ นักธุรกิจก็จะพาเรียนรู้แล้วก็ คือว่าไปไหนก็จะพาไปด้วยค่ะพาเรียนรู้คือตรงที่เป็นนักธุรกิจในสายงานน่ะเขา
ครับ
คือชวนไปไหนเขาก็ไปค่ะ
ครับ
ถ้าติดธุระจริงๆถึงจะไม่ไป
ครับ
แล้วก็พอเขาโตเขาได้มีรายได้ตามเรามาเขามีรายได้ปุ๊บเขาก็มั่นใจในตัวเรามากขึ้น
ครับ
ค่ะมั่นใจในตัวเราก็ตอนนี้ก็เหมือนพี่เหมือนน้อง
อืม
คือ จะเวลาจัดงานเซิร์ฟเวอร์คอร์สทีนึงก็ช่วยกัน มาช่วยกันให้เต็มที่เลยค่ะ
เราโค้ชหรือเราสอนทีมงานเรื่องอะไรบ้าง
สอนทีมงานที่เป็นนักธุรกิจด้วยกัน1ต้องใจกว้าง
ครับ
2ต้องมีความเชื่อมั่น ในผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็นำเสนออย่างมั่นใจ
ครับ ครับ
ค่ะจะบอกสายงานสอนสายงานประจำ
ครับ
แล้วก็ มีอะไรก็ให้ปรึกษากันอย่าตัดสินใจด้วยตัวเองค่ะ
อืม ครับ
ปรึกษากันว่ามันต้องมีทางแก้ไขทางออกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับคิดว่าคุณสมบัติของคนจะทำกิฟฟารีนให้ประสบความสำเร็จเขาต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง
คุณสมบัติของคนที่จะทำกิฟฟารีนตรงนี้ให้สำเร็จนะคะ
ครับ
1ต้องมองการไกลนะคะแล้วก็มีใจนักสู้
อืม ครับ
แล้วก็มีความอดทน
ครับ
แล้วก็สม่ำเสมอสำคัญมากเลยค่ะ
ครับ
ความสม่ำเสมอนี่คือว่าถ้าจะ มีอุปสรรคอะไรเข้ามา
ครับ
ต้องมองโลกในแง่บวกไว้ก่อนค่ะอันดับแรกอย่างถ้ามีคน
ครับ
โมโหมาหรือว่าสินค้าเอาไปให้ผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีอารมณ์นิดนึงแต่เราก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสคือว่าไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรเอาไปเปลี่ยนได้
ครับ ครับ
เดี๋ยวบริการให้นะ
ครับ
ตรงนี้ก็จะคือจะได้ใจลูกค้า
อืม
ค่ะก็จะสอนทีมงานอย่างนี้ด้วยค่ะ
คุณบุตรมีเคล็ดลับส่วนตัวไหมวันนี้เนี่ยทำงานจากสาวโรงงานมาจนเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเราเปลี่ยนตัวเองพัฒนาตัวเองไปเยอะเลย ถ้ามีคนบอกว่าพี่บุตร มีเคล็ดลับส่วนตัวอะไรอยากจะบอกไหมที่วิธีการทำกิฟฟารีนให้สำเร็จเนี่ยพี่บุตรเองใช้กับตัวเองและได้ผลเนี่ยมีสูตรลับสูตรเด็ดอะไรอยากจะบอกไหมฮะ ที่ใช้เป็นวิธีการเทคนิคคาถาประจำใจเลยที่เราทำแล้วประสบความสำเร็จ
เทคนิคหรือคาถาประจำใจเลยนะคะ
เคล็ดลับส่วนตัวเลยล่ะ
ก็คือว่า มั่นใจในสินค้าของเรา
ครับ
บอกกับ ส่วนมากจะพูดกับ ทุกๆคนก็ว่าได้นะคะ
ครับ
เราต้องมั่นใจในสินค้าของเรา ถ้าเรามั่นใจแล้วเราใช้ดีใช้ดีแล้วก็บอกต่อ
ครับ
ค่ะ ใช้ดีแล้วบอกต่อ แล้วก็รายได้ก็จะเกิดด้วย
อืม
จะบอกแต่ข้อดีเขาอะค่ะ
ครับดูเหมือนกับว่าความมั่นใจในสินค้าเนี่ยจะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ให้เราพูดอะไรก็ตามแต่มันดูน่าเชื่อถือมากขึ้น
ใช่ค่ะแล้วตัวเราก็พัฒนาขึ้นบุคลิกเราก็ดีขึ้น ผิวพรรณเราก็ดีขึ้นเนื่องจาก
ต้องดูแลตัวเองด้วยนะไม่งั้นคนไม่เชื่อในสิ่งที่เราพูดแน่นอน
ใช่ดูแลตัวเอง ค่ะ โดยที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ของเราพูดได้ออกจากใจเลยค่ะว่านี่นะเราดูดีขึ้นก็เพราะใช้กิฟฟารีนนะคะ
ครับ ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูความสำเร็จของเธอกันต่อในช่วงหน้าว่าตั้งแต่ทำกิฟฟารีนนี้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปอย่างไรเดี๋ยวกลับมาพบกันนะครับ
พอเราได้มาทำกิฟฟารีนแล้ว รายได้มันก้าวกระโดด จากเริ่มต้นจากแค่ไม่ถึงหลักร้อย
อืม
ไม่ช่วงไม่ถึงปีเราได้ถึงหลักหมื่น
ครับ
ค่ะ มันก็เลย เกิดแรงบันดาลใจอยากให้เราทำให้เรามีแนวคิดว่า เราจะทำยังไงให้ได้เงินเยอะๆ
อืม
จากทั้งงานประจำแล้วก็งานธุรกิจกิฟฟารีนที่เป็นของเราเอง